สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ จะเป็น Set เหรียญนะครับสำหรับสายโล่นะครับ แบบไม่มีเหรียญกิจกรรมนะครับ เพราะว่าอย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันว่าบางคนก็จะไม่มี Set เหรียญชูก้าใช่ไหมเราก็จะมาแนะนำ Set เหรียญสำหรับสายโล่ที่แบบว่าไม่ต้องใช้เหรียญกิจกรรมเลยนะครับทำได้ง่ายนะครับ Set เหรียญแรกเราจะแนะนำกันทั้งหมดสองเซตนะครับ Set เหรียญแรกก็จะเป็นเซตที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นโคลาซอนนะครับมีซาโบนะครับ แล้วก็มีฟูจิโทระนะครับ ก็คือจะเป็นสามเซตนี้นะครับ ด้วยเหรียญของตัวมันเองเนี่ยทั้งสามเหรียญนะครับ ก็คือจะลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราอยู่ในธงพูดง่ายๆว่า เราใส่สามเหรียญเนี้ย และเราอยู่ในธงตัวเองหมายความว่าธงที่เราครองอยู่ได้อยู่เนี่ยนะครับ เราจะลดไปทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปรวมกับคุณสมบัติของตัวละครที่เราเล่นเนี่ย มันก็จะทำให้ลดเยอะมากๆเลย ลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยถ้าเราใส่สามเหรียญเนี้ยนะมันจะย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ย่น cooldown skill สองอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ย่น cooldown การหลบหลีกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ลดความเสียหายลดลงเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออยู่ในทีมในธงตัวเองนะครับเหรียญนี้ถือว่าดีไหมผมพูดได้ว่ามันดีนะครับเมื่อลองดูสังเกตนะฮะถ้ามารวมกับคุณสมบัติตัวละครเนี่ยอย่างของมีฮอคใช่ไหมฮะก็ได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในธงแล้วก็จาก Attacker ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบ เข้าไปแล้ว แล้วก็ถ้าเลือดเรามากกว่า ห้าสิบ ก็เป็น แปดสิบ แปดสิบ บวก ไอ้นี่อีก สิบห้า เป็นเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าเราโดน damage ที่แท้จริงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสำหรับถ้าเราโดนสายหมัดนะถ้าเราเล่นมีฮอคและโดนสายหมัดนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับว่าเราจะใช้ตัวละครตัวไหนเล่นนะครับให้แบบว่าถ้าคุณมันเหมาะกับคุณสมบัติตัวละครที่แบบเขาเรียกไง ที่มีอยู่ในธงแล้วลดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วด้วยนะครับก็แต่ของผมจะเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมจะไปเพิ่มจากตรงนี้ฮะ Grand Line นะครับ เอ่อเราใช้ sup Grand Line เพราะว่าความเสียหายจากศัตรูธาตุเดียวกันลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เอ่อโรเจอร์ฟันผมไม่เข้า ถ้าฟันก็คือมันมันเบามากเพราะถ้าตรงคุณสมบัติทั้งหมดแล้วอยู่ในธงเนี่ยเพราะโรเจอร์สีเขียวใช่ไหมเป็นสายหมัดด้วยใช่ไหมแล้วผมใส่ชุดนี้แม่งโคตรจะลดแบบว่าเขาเรียกลดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะก็คือฟันไม่เข้าแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เลือดเราลดต่ำกว่าคุณสมบัติที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็เข้าเหมือนเดิมนะครับส่วน Set เหรียญที่สองนะครับที่จะมาแนะนำนะครับจะเป็น Set เหรียญชุดเอเนลนะครับเอ่อ ชุดชุดนี้คือผมผมจะชอบกว่าชุดที่แล้วนะครับคือมัน cooldown skill หนึ่งสิบห้า cooldown skill สองเอ้ยสิบสี่เท่ากันนะครับ แต่เซตเนี้ยมันจะเพิ่มการหลบหลีกนะครับเอ่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อาจจะทำให้ศัตรูโดนไฟช็อตได้ด้วยถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายลงเมื่ออยู่ในธงตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าธงเราน้อยกว่าหมายความว่าธงเราบ้านเราตามอยู่อย่างเงี้ยครับ บ้านเราตามอยู่แล้วธงเราน้อยกว่านะครับ แล้วเราอยู่ในธงตัวเองนะครับ เราจะเพิ่ม เอ่อเขาเรียกลดการโดนลดการโจมตีลงอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าธงเราน้อยกว่า แล้วเราอยู่ที่ธงบ้านเรา เราจะลดไปทั้งหมด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเซตเมื่อกี้แต่เงื่อนไขมันมากกว่า แต่อีกข้อดีของมันก็คือมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูโดนไฟช็อต ฉะนั้นเพื่อเขาเรียกไงอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่า ผมบอกว่ามันดีแล้วไม่กล้าใช้นะครับ เดี๋ยวผมผสมให้ดูเลยนะครับ ว่าผมจะใช้เซตนี้จริงๆนะครับ เพราะจริงๆเรามีเซตหลักของเราอยู่แล้วนะครับ แต่เซตนี้เราจะไว้แบบเวลาเราเล่นสายโล่สองตัวอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ผมก็เลยผสมให้ดูเลย เดี๋ยวขออนุญาตอัพเหรียญนิดนึงนะครับ โอ้โห ได้ critical นึกว่าได้ attack มานะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองเหรียญกิจกรรมนะครับ เสียดายนะครับ เดี๋ยวพอดีเหรียญมันศูนย์อยู่มันยังอัพไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอัพแป๊บเดียวนะครับ อ๋อ ก็ต้องใช้อันนี้ อันนี้สองเหรียญปะวะ อ๋อ เมื่อกี้มันมี critical สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มา เดี๋ยวผมไว้ผสมทำเหรียญให้ซับ ผมไม่เอา ผมขออนุญาตทำเหรียญใหม่กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตามช่อง Osiris นะครับ เอ่อ กดติดตามได้นะครับ กดกระดิ่งได้นะครับ เราจะกลับมาทำคลิปให้ได้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราน้อย แต่เราก็อยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะฮะ เราก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ให้ได้บ่อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตอัพแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมเมื่อกี้พี่ลืมพูดไปนะครับ คือเหรียญซีซ่าคาวนะครับ เหรียญซีซ่าคาวเนี่ยก็คืออยู่ในธงจะลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แต่ที่ผมเอาอันเนี้ยเพราะว่ามันจะได้ tag ของเหรียญเนี่ยมากกว่าหนึ่ง step ก็คือจะย่นเวลา cooldown หลบหลีกได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้ไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกอยู่ในธงแต่ธงน้อยกว่าเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ เอาเอาอะไรดี อันนี้เอาเป็น Attack ล้วนแล้วนะครับ ผมพอดีเหรียญกิจกรรมผมจะมี Attack ล้วน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ที่ผ่านมาเขาก็ให้เราซื้อใช่ไหมเราผมก็ซื้อซื้อไว้ เก็บเก็บซื้อไว้นะครับ แต่ไม่เคยใช้นะครับ ที่มันมีเยอะเพราะว่าผมไม่เคยใช้กับมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เหรียญเดิมๆไม่ค่อยได้อัพอะไร เพราะ เอาจริงๆนะ เหมือนกับการให้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเหรียญก่อนนะครับ เหรียญพวกนี้เราก็ซื้อหาจากจากกิจกรรมได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเหรียญจากจากกิจกรรมจริงๆนะครับ เอเนล ตัวไฟช็อตไอตัวร่างยักษ์นะครับร่างอ้วนนะครับ กับเหรียญซีซ่าคาวเนี่ยนะครับ มันอัพ attack ได้นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ค่อยๆอัพกันไปก็ได้ แต่พอดีผมต้องการจะมารีวิวไง ผมเลยยัดเหรียญไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ที่ผมจะพูดค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่า จริงๆ หลายๆ คนมีคำถามเยอะมากใส่เหรียญอะไรดีใส่เหรียญอะไรดีนะครับ จริง ๆ เหรียญอะไรมันก็ใช้ได้นะครับ มันเกมนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ใช่ว่าเติมเยอะแล้วจะเก่งนะครับ เพราะว่าบางคนเติมเยอะเหรียญเทพมาเลย สิบแปด อัดแน่นทุกอย่างเหรียญทุกอย่าง full หมด แต่ถ้าเขาเรียกไง skill play มันมันยังไม่โอเค มันก็ยังไม่โอเค แต่ถ้าสมมติใช้เหรียญธรรมดาแล้ว skill play พอได้อย่างเงี้ยมันก็ไปต่อได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยสมมุติได้เลยเป็นกำลังใจให้กับ กับคนที่เล่นใหม่แล้วก็ไม่มีเหรียญดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งผมใช้เหรียญ Attack สิบสอง ยังมีเลยนะ คือมันมันมันช่วยอ่ะมันช่วยครับ แต่มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ ต่อให้ defense โคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย แต่หลบไม่ได้สัก skill อ่ะก็ตายอยู่ดีนะครับ มันสำคัญอยู่ที่แบบเออเราจะหลบได้ด้วยนะครับ เราจะเข้าจังหวะถูกไม่ถูกนะครับ ก็สำหรับการอัพเหรียญนี้นะครับ ผมจะอัพเป็นเอ่อ Attack แล้วก็เป็น เอช พี แล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นโจมตีกับเลือดแค่สองอย่าง ผมจะไม่รับไม่อัพ Defense เดี๋ยวเราจะมีคิดลับนะครับ ก็คือเขาเรียกเป็นวิธีการคิด Defense นะครับ จริงๆมันไม่ลับนะครับ แต่คนไม่พูดถึงกันมานานมากแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับ เป็นเรียกวิธีการคำนวณว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ Defense เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอในคลิปต่อๆไปแล้วกันก็กดฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน เราจะมีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอดูนะครับ จริง ๆ พลังโจมตีเท่านี้นะครับ พอไหมครับ ผมว่าไม่พอเพิ่มอีกสักเหรียญด้วยครับ ขออนุญาตเพิ่มพลังโจมตีอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ ให้เป็น Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน คือขอแรงด้วยพูดง่ายๆนะครับ ขอแรงด้วย และอันนี้ที่ผมไม่ได้ใช้เอ่อเป็น defense เลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากที่คุณสมบัติของเหรียญมันลด และคุณสมบัติของตัวละครนะครับ มันช่วยลดให้ได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอัพ defense เท่าไหร่นะครับ อ่าก็เป็นชุดนี้เลยแล้วกันครับ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ ผม save เซตไว้หรือยัง โอเค ผม save save ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับ เอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วที่เหลือก็ลงเลือดหมดเลยนะครับ ผมจะได้บวกเลือดข้างหลังถึง สี่พัน นะครับ บวกพลังโจมตีพันหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยนะครับย่น cooldown skill หนึ่ง สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ หลบ สิบ อะไรเงี้ยครับ เนี่ยคือได้พลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่คิดไว้ แล้วก็เลือดอีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้ก็เดี๋ยวมาลอง test กันดูหน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ มีฮอก โอ้โห <laughs> ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยว วิธีการ test ให้ดูเลยนะครับ ก็คือเราจะพยายามหลบให้น้อยที่สุดนะครับ เราจะพยายามแบบว่าให้ดูแบบ damage ที่เราโดนเต็มๆนะครับ ว่าเราจะโดนประมาณเท่าไหร่ เราจะไม่ค่อยหลบนะครับ ฉะนั้นอาจจะดูแบบว่าโดนบวกเยอะสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันแล้วกัน สังเกตที่เลือดผมครับ เลือดผม สองหมื่นเจ็ จ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ นี่ถือว่าสูงทีเดียว เพราะมันเหมาะกับคุณสมบัติตัวละครด้วยว่าถ้าเลือดสูงกว่าเท่านี้นะครับ เราจะโดนลดลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเหมาะทีเดียวครับ ฟันไปเบาๆครับ โดนไปเบาๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวขอชาร์จเกจให้เต็มก่อนครับ ขอชาร์จเกจเราก็ดู minimap นะครับ ระหว่างนี้เราก็ดู minimap ไปนะครับมีฮอกลากดาบครับ ดาบน่าจะหนักมากนะครับ โอ้โห ข้างเขาก็บวกกันใหญ่ แต่ขอบวกด้วยสักนิดนะครับ เอาให้กระเด็นไปก่อนนะครับ โอ้เจอลูฟี่โอครับ เจอลูฟี่โอนะครับ มาครับ ฟัน ฟันครับ ลูฟี่โอมา มาต่อย โอ้โห ดูสี่สิบหกครับ โอ้โห นี่ขนาดไม่ใช่ใส่หมัดนะครับ โดนไปแค่สี่สิบหกเท่านั้นเอง เพราะมันเป็นคุณสมบัติของแท็กนี่ครับ ไม่ต้องชาร์จครับ ปล่อยทันทีครับ คิวไปทันทีครับ มันเป็นอย่างที่บอกเป็นคุณสมบัติของแท็กด้วยนะครับ อ้าว ลูฟิโอใส่มันเลยครับ โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบสี่ครับ โดน skill เขาเข้าไป สี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับ ลูฟิโอถึงกับงง เฮ้ย ทำไมนี่ฮอกถึกครับ <laughs> ผมก็ถึกได้แค่ในธงนะครับ <laughs> แค่นั้นเองนะ โอ้โห แต่ผมก็ฟันเขาไม่เข้าเช่นกันนะครับ เขาเรียกถึกเจอถึกนะครับ ฟันไม่เข้านะครับ คราวนี้ใครมาช่วย โอ้โห มากันเต็มแล้วคราวนี้ มากันเต็มก็สาดเข้าไปก่อนนะครับ สาดเข้าไปเราก็โดนนะครับ เลือดเราลดลงมาเหลือ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ยังพอไหวครับ อยู่ไกลๆขออนุญาตชาร์จแล้วก็ปล่อยครับ ฆ่าไปได้ตัวนะครับ เสร็จแล้วเรา boost ลงมา boost ลงมาเราใส่แน่นอนครับ boost ลงมาขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ยังไม่ให้ดู damage นะครับ โอ้โห เพื่อนแย่ง kill ไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนทีมเราไม่ธรรมดาครับ พี่เสือจะเอาไงครับ อ๋อ พี่เสือจะไปเล่นแถวกลางนะครับ เมื่อพี่เสือเล่นแถวกลางเราดึงธงนี้ทันทีครับ มาช่วยแล้ว มีเพื่อนเรามาช่วยนะครับ เราจะดึงได้ไหมดึงดึงได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เกียร์สี่เขาเข้ามาครับเอาแม่งหลบโอ้โหผมก็บาจี้หลบตามนะครับ อย่างที่บอกผมไม่เล่นนานนี่โอ้โหเลิกลากเลิกลากนะครับ อัดให้กระเด็นไปก่อนนะครับฟันไปสองที แล้วก็ชาร์จรอนิดนึงครับ แล้วปล่อยก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราชาร์จเต็มเนี่ยมันจะดังกึ้งใช่ไหมแล้วคนจะรู้จังหวะแล้วหลบจังหวะนั้นได้นะครับ เพราะไอ้ตัวเนี้ยสมมติว่าเราปล่อยฟันไปสามทีฟึบฟึบฟึบมันโดนทีแรกมันก็ล้มเหมือนกันนะครับ คือค่าเท่ากันนะครับ ไม่ต่างกัน บ้านเราโดนนะครับ ฝั่งนู้นบ้านเราโดน แต่ผมไม่ไปนะครับ เพราะว่าผมยังไปไม่ได้นะครับ เพราะถ้าผมไปเนี่ยเขาเรียก หนึ่งในสองตัวนั้นต้องโผล่มาที่ธงที่ผมอยู่แน่นอน ฉะนั้นผมค่อยๆมาอย่างนี้แล้วกันครับ เราก็หลบครับ หลบเสร็จ อ้าวเขากดหลบปั๊บ ผมก็ใส่ skill เข้าไปครับ กระเด็นตายเรียบร้อยครับ Osiris นะครับ สะใจจริงๆครับ เป็นท่าหักไม้นะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็ดึงธงนะครับ เกมนี้ดูเหมือนแบบจะชิวๆง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อย เขายังไม่ค่อยโจมตีมันหนักหน่วงเท่าไหร่นะครับ เราดึงธงได้ครับ มาครับ เจอตัวเก่งผมด้วยนะครับ ตัวนั้นนะครับ ชื่อที่อะไรลืม <laughs> ไม่ได้ดูนานนะครับ จะมาใส่ skill ครับ ปล่อยเลยครับ ให้ดึงธงเลยครับ นี่ฮอกใจดี ให้ดึงธง ดึงเลย ดึงเลย โอ้โห โคตรหยาม <laughs> โคตรหยามเพราะกดก่อนเลย <laughs> ถือว่าโคตรหยาบอย่าไปทำตามนะครับเดี๋ยวมีดราม่านะครับอันนี้ผมกวนตีนเล่นๆเฉยๆนะครับ เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกพอเราใส่เซตเนี้ยเอ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่โดนช็อตเลยนี่หว่า ไม่มีหรือว่าผมไม่ได้สังเกตไม่แน่ใจนะว่ามีใครเพราะมันมีโอกาสแค่สามเปอร์เซ็นต์ด้วยไงไม่รู้ว่าใครโดนผมแล้วจะโดนช็อตบ้างหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูตาที่สองกันนะครับ อย่างแบบมันจะซ้ำๆหน่อยนะครับพอดีอ๋อผมไม่ได้มีเวลาเล่นแบบหลายช่วงเวลาอย่างเงี้ยผมเล่นทีเดียวผมอัดทีเดียวไปเลยนะครับแพ้ชนะผมลงคลิปให้หมดนะครับเนี่ยมุมกล้องผมหมุนเองเห็นไหมฮะเมื่อกี้ปกติดึงมุมกล้องจะไม่ไม่เป็นอย่างงี้ผมไม่เข้าใจว่ามันต้องเซตตรงไหนเหมือนกันนะฮะแต่มุมกล้องผมหมุนเองรู้สึกแบบเซ็งมากเวลาเล่นจังหวะที่แบบว่าโนเนียพัวพันเนี่ยมุมกล้องผมหมุนเองตลอดนะครับมันก็รู้สึกแบบเซ็งๆหน่อยๆหน่อยๆหน่อยๆนะครับเมื่อกี้ว่าวไปครับเขินนะครับ ตานี้เขินเลยครับมีฮอกบอกโอ้กูเขินเลยครับไม่ไหวครับเดินลากดาบงอนหนีมานี่เลยครับตุ๊บป่องมานี่เลยครับ โอ้ย โรเจอร์กำลังโดนลุมนะครับ กำลังเจอโอซบลงนะครับเราก็ใส่ skill เข้าไปก่อนนะครับหืม ตั้งใจใส่ตัวนู้นโดนตัวนี้แต่ตัวนี้ตายนะครับโอ้ ไม่เป็นไรนะครับโรเจอร์เข้าไปบวกให้โรเจอร์บวกก่อนนะครับฝั่งนั้นโอเด้งมาช่วยนะครับพอเด้งมาช่วยผมขออนุญาตชาร์จครับมันจะไกลไปป่าวะเนี่ยเหมือนจะไกลๆโอ้โหนั่นไงจริงๆด้วยครับไม่ได้เล่นนานจับจังหวะไม่ดีขอโทษด้วยครับแต่ผมใส่ skill นี้โดนไปหนึ่งนะครับแล้วก็โดนไปสองหนึ่งสองครับฆ่าไปสองตัวครับอีวานเขามาหักในเลยครับ แก้เขินได้หน่อยนึงนะครับมาครับโรเจอร์เขามาผมหนีมาก่อนนะครับมาที่ธงเพราะว่าอย่างที่บอกเราถึกในธงนะฉะนั้นถ้าเราถึกในธงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบบู๊บวกเขาขนาดนั้นนะ กันได้กันเดี๋ยวผมคนแรกไปเติมเกตธงนี้กันอ้าวโอ้โรเจอร์แม่งก็มาธงนี้ครับผมไม่ไปก็ได้ครับให้เขาไปอ้าวแม่งไม่มาด้วยครับแม่งไม่ไปเติมเกตด้วยนะผมก็นึกเขาจะไปเฝ้าธงนะครับงงครับหลบได้ครับพอหลบได้เสร็จนะครับผมจะใช้ skill ซะหน่อยอ้าวมากด skill ไม่ต้องชาร์จครับอย่างที่บอกครับไม่ต้องชาร์จเรียบร้อยครับโดนเข้าไปนะครับแต่ไม่ถึงกับตายนะครับ ขออนุญาตหลบเข้ามาในธงก่อนนะครับพื้นที่ปลอดภัยของเรานะครับ ไหนครับเขามาสองนะครับเขามาสองผมใส่ skill เข้าไปครับโดนไหมครับไม่โดนนะครับเขินอีกแล้วอายครับเขินเขินหลบเข้าธงครับเวลาเขินต้องหลบเข้าธงก่อนนะครับ โอ้โห ว้าวบ่อยมากครับพอไม่เล่นนานเราจังหวะมันเหรอเราเหมือนเราพลาดบ่อยมากนะครับเนี่ยนอกธงเราจะโดนอย่างเงี้ยพันพันอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเราอึดอยู่นะก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะเราไม่มี defense เลยนะครับถือไม่ขี้เหร่ครับใส่ skill เข้าไปครับโดนสองตัวครับ เราก็หนีออกมาก่อนชาวออกมาก่อนแล้วก็ชาร์จแล้วก็ปล่อยครับเขาก็ปล่อยเหมือนกันอ้าวโหเนี่ยผมคิดว่าผมไม่คิดว่าหลบพ้นไงเสียดายนะขออนุญาตหนีก็หลบ มันไม่ทันจริงๆนะฮะก็อดโอซุปนี้ของเรามันเทพจริงๆนะครับต้องบอกเทพจริงขออนุญาตมาช่วยทีมก่อนนะครับไปธงไหนครับธงหน้าโดธงหน้าเพื่อนเราดึงนะครับเอาธงนี้แล้วกันครับเอาเขามาเดินหนีเดินหนีก็ฟันเรียบร้อยครับตายครับพอตายผมดึงธงครับเฮ้ยมาทำไมไปกันธงโน้น ไม่ต้องมาพ่อเอ้าไม่กันธงโน้นอีกโอ้ โอ้เครื่องกันเลยครับอย่างนี้ เสียใจมากนะครับอืมโอ้เขาแยกกันไหมเขาไม่รู้เขาแยกไหมผมกันตรงนี้ก่อนครับไม่น่าจะกันได้นะครับเพราะกอตโอซุปยิงทีเดียวผมก็น่าจะตายเลยนะครับโอ้โหไม่ใช่กอตโอซุปยิงครับโรเจอร์ครับทีเดียวแต่เอาโชคดีครับบ้านฝั่งขวาเรารอดนะครับก็ขอบคุณคนดึงธงฝั่งขวาฝั่งขวาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปเป็นใส่ละครตัวละครตัวอื่นให้ดูด้วยแล้วกันเนาะว่าเปรียบเทียบว่าไม่ใช่ว่ามีฮอกมันจะอึดอย่างเดียวตัวอื่นมันก็อึดเหมือนกันนะครับมันก็ใช้เหรียญชุดนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาพบกับด่านที่สามเป็นด่านสุดท้ายของเราแล้วนะครับก็คือมาลองเล่นให้ดูเป็นด่านสุดท้าย เมื่อคืนพอดีมันมีแค่สองด่านนั้นไงก็คือเล่นได้แค่สองด่านนี้ไม่ไม่ไม่มีด่านอื่นแล้วนะครับเพราะเราไม่ได้เล่นหลายช่วงเวลานะครับมาถึงลากดาบมาเลยครับ ลากดาบดำครับไม่ดังแข้งแข้งจริงๆน่ามีประกายไฟที่พื้นนะจะได้เท่ๆหน่อยนะเอฟเฟกต์ตรงนั้นน่าจะเท่หน่อยนะครับ ด่านนี้พูดผมพูดตรงๆนะครับเป็นด่านที่ผมเกลียดที่สุดแล้วผมไม่ชอบเลยครับ เอ่อจริงด่านทะเลทรายเนี่ยผมยังชอบมากกว่านะครับด่านนี้ผมไม่ชอบอย่างรุนแรงครับเราปล่อย skill เขาเข้าไปครับโอ้ยมันโดนเบาอะ รู้สึกเบามันมีผลจากพวกที่เขา up boost สามเลยด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ผมผมรู้สึกว่าผมตีเขาเบามากเลยครับหลบได้ครับหลบได้แล้วฟันฟันโอ้โหมาแย่งซีนนะครับ อืมมาแย่งซีนเราทำไมนะครับโอ้โหนี่ครับโดนเต็มๆครับไม่โดนตัวนู้นนะโดนเราเต็มแต่เราก็ยังถือว่าถึกอยู่นะครับยังอยู่ได้นะครับเขาฆ่าไปแล้วเราเพิ่ง skill ครับเขินเลยฮะ <laughs> ป่วยจริงๆครับไม่ไหวครับเรามาแอบแอบชาร์จตรงนี้เหมือนเดิมครับเขามีอยู่สองตัวครับใน map ครับโดนนะครับโดนโดนไปสองตัวนะครับแต่โดนเบาครับ เลือดรีมาได้นิดเดียวโดนเบานะครับ โหเจอโรเจอร์ด้วยไม่ถูกโฉลกกับโรเจอร์เท่าไหร่นะครับก็ใส่โรเจอร์ไปก่อนอ้าวโหเขาเพื่อนใส่ล้มไปแล้วใส่ skill เกอร์มาสองสามรอบแล้วนะเฮ้ย <laughs> มันไม่ไหวนะเฮ้ยโอ้นี่โดน skill เข้าไปไม่ล้มจริงๆเห็นไหมโดนโรเจอร์นี่เราก็ยังถึกยังอยู่ได้นะครับแต่อย่างที่บอกว่า ถ้าเขาเรียกไงโอ้โหโรเจอร์คนนี้หนีเราได้นะครับเขินครับพูดไม่ออกเลยอธิบายไม่ได้แล้วเขินเจอโรเจอร์หนีอย่างนี้เขินเลยทีเดียวฮะ เซ็งครับโอ้ยโอ้ยโดนอีกอะไรของผมวะเนี่ย โอ้โห ด่านนี้มันไม่ใช่ด่านของผมจริงๆครับไม่ชอบอย่างรุนแรงนะครับ ทำอะไรเงื้อๆง่าๆไปหมดเลยนะครับโอ้โหแล้วดูครับ ผมโดน debuff ด้วยนะครับก็คือ defense ลดกดลบติโอ้โหแม่งดูดิ ทำอะไรไม่ถูกเลยโอ้โหเสียดายมากนะครับเสียใจสุดโอ้โหเพื่อนก็ใส่ไปหมดนะครับเล่นมาตั้งนานนะครับแต้มยังเพิ่งพันเก้านั้นเองถ่วงเพื่อนชัดๆนะครับ ขออนุญาตมาปาดหน่อยนะครับปาดหน่อยครับอืมเอ้าโอ้โหเขาเห็นเราครับเขาเห็นเราเขาเห็นเราเราก็ใส่ก่อนนะครับอืม เขาเห็นเราเราก็ใส่ก่อนเดี๋ยวเขาต้องมานี่แน่นอนครับเคาน์เตอร์นั่นไงครับเคาน์เตอร์รอจังหวะนี้นะครับยืนรอแล้วก็ปล่อย skill ครับนับเลขในใจรอเลยครับแล้วปล่อย skill มาครับตัวนี้นี่เรารู้ skill เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมรู้ skill อย่างดีผมก็ใส่เขาได้ดีเหมือนกันนะครับเรียบร้อยครับ แต้มขึ้นมา สองพันแปดร้อย แล้วนะครับ ขอขออภัยผู้เล่นในทีมทุกท่านเลยนะครับผมไม่ได้ช่วยเลยโอ้ยธงนู้นโดนนะครับธงนู้นโดนนะครับเราก็ใส่ skill เข้าไปก่อนนะครับ เขาก็จะมาใส่เรานะครับต่างคนต่างใส่แต่ถ้าเราอยู่ในธงนะครับเราก็จะอึดขึ้นหน่อยนะครับขออนุญาตอึดขึ้นหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับหลบโรเจอร์ได้แบบดวงๆนะครับแล้วก็ปล่อย skill charge เข้าไปครับฆ่าไปได้หนึ่งเจอโรเจอร์ครับไฟฟันฟันครับ ผมกันธงนี้ได้แต่ธงบ้านเรากำลังจะโดนนะครับโอ้โหช่วยไปกันหน่อยเถอะพ่อ หรือไม่ก็ดึงธงหน่อยเถอะพ่อนี่กวนตีนอีกแล้ว <laughs> พอจะจบเกมทีไรผมกวนตีนทุกทีนะครับโอ้เซ็งครับแพ้ครับเพราะธงบนก็ดึงไม่ทันนะครับเสียดายมากนะครับก็สรุปว่าคลิปเหรียญนะครับผมแบ่งให้เป็นสองคลิปไอ้สองเซตนะครับสองเซตเหรียญนะครับว่า ไปเลือกใช้กันเองแล้วกันว่าใคร มีตัวละครอย่างไหนที่ทำเหรียญได้เซตแรกก็จะเป็นตามนี้เลยตัวละครซาโบแล้วก็ฟูจิโทระนะครับลดในธงได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนเซตที่สองที่ผมใช้ที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นชุดเอเนลนะครับแล้วก็ซีซ่าคาวนะครับชุดนี้ผมก็ชอบนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่นตัวอื่นให้ดูขอบคุณครับ